ถ้าท่านทำตัวแข่งกับสังคม ความแห่งความล่มจมกำลังตามมา ถ้าท่านทำงานเห็นแก่หน้า ท่านจะพบกับปัญหาเรื่อยไป ถ้าท่านทำตัวเห็นแก่ได้ ท่านอย่าหวังน้ำใจจากเพื่อนฝูง ถ้าท่านกลัวจนเกินไป ท่านจะทำอะไรไม่ได้ความ ถ้าท่านกล้าจนเกินงาม ท่านจะพบกับความเดือดร้อน ถ้าท่านขาดความพอดี ท่านจะเป็นหนี้เขาตลอดกาล ถ้าท่านหวังแต่ความสนุก ท่านจะเป็นทุกข์มหาศาล ถ้าท่านขาดความยั้งคิดชีวิตทั้งชีวิตจะหมดความหมาย แต่ถ้าท่านทำใจให้สงบ ท่านจะพบกับความสุขที่เยือกเย็น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทฤษฎีฉันนะ วันนี้ วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บันทึกไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของ YouTube นะฮะ ก็ทำโคกทุเรียน ปั้นโคกทุเรียนเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ว่าแมคโครเราจ้างเขาเป็นวันนะครับ ก็เลยได้โอกาสนะฮะ ให้เขาเซาะร่องขุดร่องเดี๋ยวจะวางระบบน้ำก็ร่องกลางนะฮะ ริมคันนี้เราก็จะวางท่อสามนิ้วมาผ่ากลางมานะ ก็แบ่งครึ่ง เพราะทุเรียนแถวผม ถ้าเราตั้งเป็นแถวตรงปั๊บเนี่ยนะ ถ้าเราเล็งแนวนี้ก็จะตรงนะครับ นี่ก็แก้หลายรอบมากนะ เล็งแนวนี้ก็จะตรง เห็นไหมครับ นี่ก็จะตรงนะฮะ แล้วก็แนวนี้ นะฮะ ก็ไล่ปากไล่แก้นะไล่ปากไล่แก้ยังกับว่าทีมงานเขาไม่เคยปั้นโคก นะอันนี้ก็ <coughs> ถือว่าฝึกปือ ฝึกปือฝีมือไปนะครับ เขาเดิมทีมัน อย่างที่บอกครับว่าดินข้างล่างมันแฉะ มันเปียก พอรถมาก็จะจม เดี๋ยวจะไปถ่ายดูตรงเดียวขุดร่องนะว่าดินมันเปียกจริง อันนี้ก็จะเป็นแนวนะฮะ เพราะนั้นเราวางแนวไว้ทางไหนมันก็จะตรงทั้งหมดนะฮะ วางแนวทางไหนก็จะตรง พอเราได้แนวแล้วทีนี้เราก็ทำระบบ เตรียมวางระบบท่อน้ำ นี่การวางระบบท่อน้ำนี่เราก็จะขุด วางเมน เมนผมใช้เป็นท่อสามนิ้วนะ เมนจากสระเลยนะฮะ จากสระในแปลงขึ้นมา จากในในสระขึ้นมาหาแปลงนี่ผมใช้สามนิ้ว แล้วก็วิ่งตามลายตามแถวนี่ ตามแถวทุเรียนนี่ผมใช้สองนิ้วนะครับ ที่ออกแบบไว้ เริ่มจะใช้เป็น ออกแบบไปมีสองสองชนิดนะฮะ ก็ท่อ เอช ดี พี อี จะเป็นท่อยาวมันก็ ประหยัดในเรื่องของค่าท่อก็จะประหยัดนะ แต่ข้อเสียเขาคือพวกข้อต่อข้องอพวก ยูเนียนพวก nipple เนี่ยแพงนะฮะ แต่ถ้าท่อ พี วี ซี นี่ ท่อ พี วี ซี ก็จะแพงนะฮะ แนวนี้ก็ให้เขาขุดพอดีแมคโครเขาไม่ได้เอาบุ้งกี่เล็กมานะฮะ ก็ให้เขาขุดลอกๆไปให้ อันนี้ก็ยิ่งดีครับ เราได้วางเห็นไหมฮะว่าข้างล่างขุดลงไปเนี่ยความชื้น ดินชื้นดินแฉะหมดเลย จะเป็นที่มาที่ไป รถหกล้อเขาจม สิบล้อเข้าไม่ได้อย่างที่ว่านะ วิ่งไปนานๆมันจะนวบดินมันจะนวบ เนี่ย ชุดนี้เส้นนี้ก็จะเป็นเมน พอดีเรามีขึ้นมาจากสระนะฮะเมนสามนิ้ว วิ่งยาวมาเลย วิ่งยาวไป <laughs> นี่เป็นศิลปะเรื่องไงเนี่ยน้องเขาขุดนะ บอกให้เล็งให้ตรง <laughs> ใส่น้องไม่ได้เล็งไม่เป็นไรครับเพราะว่าท่อ พี วี ซี มันร่องใหญ่มันไปได้ ฝังดินเราก็ไม่ได้สวยเนี่ยครับขุดลงไปหน่อยเดียวก็น้ำไหลแล้วเห็นไหมครับ ที่ซับน้ำจริงๆครับแปลงนี้ เห็นไหมที่ซับน้ำจริงเลย ความชื้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่ยกโคกนี่รากทุเรียนเขาลงไปเนี่ย ลงไปแค่ไม่เท่าไหร่ สมมุติว่า แผ่นกล้องมาไวหน่อยนะ อย่างตรงนี้ฮะลงไปสามสิบเซนเอง เนี่ยครับประมาณสามสิบเซนเราก็เจอน้ำแล้ว นี่ครับทุเรียนก็เลยไม่งามสวนข้างๆมันเลยแกน ล่างลงไปเจอแฉะน้ำนะครับ แต่ข้อเสียก็อย่างที่บางท่านอาจจะเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าเอ๊ะ ลมแรงๆมาจะทำยังไงนะครับ อย่างที่เรียนแจ้งไปนะครับว่าการปลูกทุเรียนเนี่ย ทุกๆอย่างที่เราปลูกนะไม่ว่าจะเป็นต้นเดียวต้นคู่หรือจะเป็นต้นสาม ระยะประชิดสี่คูณสี่ หกคูณหก สี่คูณหก แปดคูณแปด สิบคูณสิบ หรือว่าสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด พวกนี้ไม่ ไม่มีการเขาเรียกไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ มันอาจจะถูกสำหรับแปลงผมแต่พอไปทำแปลงอื่นอาจจะผิดก็ได้นะ มันแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าผมไม่ยกโคกเนี่ย ถ้าผมไม่ยกโคกเป็นไงฮะ ทุเรียนผมก็ไม่โตดิเพราะพื้นน้ำนี่เห็นไหมน้ำแฉะอยู่งี้พื้นดินซับน้ำข้างล่างเป็นดินทราย นะฮะ ถ้ายกโคกมามันก็ต้อง ระวังในเรื่องของลม แต่เราแก้ได้นะเพราะว่า ผมแบ่งร่องเนี่ยเอาไว้ให้ลมมันโฟลมมันวิ่งอยู่แล้ว นะครับ ทิศตะวันออกทางนี้ลมก็วิ่งมาร่องนี้นะฮะ ตะวันตกเฉียงใต้มาอย่างนี้ เพราะทุเรียนถ้าเกิดผมปลูกต้นคู่นี่ผมก็ ปลูกต้นที่หนึ่งก็ทิศเหนือต้นที่สองก็ทิศใต้แหละครับห่างกันเนาะอย่างน้อยก็เมตรเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบ แล้วแต่โคก นี่มันโคกนี้เขา เอาลงให้ผม สูงไปหน่อยมันต้องลงต่ำตัดยอดต่ำนี้หน่อยนึง อย่างยอดนี้ฮะสวยอย่างโคกนี้สวย อย่างที่บอกครับว่าพอเขา ไม่เคยทำไม่เคยนี่มามันก็จะยุ่งยาก มันก็จะช้า ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าผมก็ต้องมานอนอยู่ด้วยนอนอยู่กับน้องๆเขานะฮะ มาอยู่บ้านสวนคอยบอก เราก็คอยบอกคอยนี่เขาว่าต้องทำยังไงต่อยังไงต่อนะฮะ เราจ้างเป็นรายวันนะครับ ถ้าไม่มาดูก็ เสียค่าแรงไป เดิมทีทางเขากะไว้สิบวันนะครับ แต่ผมจริงๆผมกะไว้ประมาณ ทอยดินก็ ทอยดินเนี่ยประมาณสามวันแมคโครอีกสี่วันก็เจ็ดวัน วันไอ้ทำเขาเรียกว่าปรับโคกเนี่ย ยกโคกเนี่ยอีกสี่วัน ก็เป็นเจ็ดวัน แต่ปัญหาก็คือว่า นี่แหละครับวิ่งไปแล้วมันจม ข้างล่างจมข้างบนก็ล้อฟรีอย่างเงี้ย ด้านบนก็ล้อฟรีด้านล่างก็จมอย่างนี้ นะฮะ เป็นเหตุการณ์ ไม่คาดคิดนะ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่ามันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะข้างบนแห้งข้างล่างดู ดินชื้น ก็จะขุด เลาะ นะฮะ ท่อสามนิ้ววิ่งยาวมานี่เลย นะครับแล้วผมก็ใส่รถ แนวนี้ริมนี้ทั้งแนวก็จะเป็นสองนิ้ว นะฮะสองนิ้วยาวมาเลย ขึ้นไปหา ขึ้นไปหาต้นทุเรียนผมอาจจะใช้เป็นหกขุน เดี๋ยวดูทีนะครับว่าหกขุนกับสี่หุน ดูตามความเหมาะสมนะครับ ไหนๆก็เสียเวลาแล้วนะฮะ จ้างเขามาแล้วครึ่งวันเขาก็เสียเที่ยวเขานะ ก็ให้เขาอยู่ทั้งวันเลยวันนี้ ให้เย็นก็เดินทางกลับกรุงเทพนะ รถแมคโครนี่อยู่มินบุรีนะฮะอยู่มินบุรี ส่วนผมอยู่ลาดกระบัง เนี่ยฮะดูความชื้นในดิน เดี๋ยวบางท่านเข้ามาโอ้โหทำไมขุดร่องใหญ่จังนะฮะทำไมขุดร่องใหญ่จังต่อท่อเสร็จคุณจะกบยังไงไหวนะไม่ ไม่ใช้แรงงานคนนะครับกบ เดี๋ยวจ้างรถไถลุงมาไถต่อเสร็จก็รถไถลุงไถดินกบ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  นะฮะจ้าง ชั่วโมงละแปดร้อยอยู่แล้วครับรถไถ มันก็จะไวนะฮะ นี่ว่าร่องใหญ่เนี่ยมัน <laughs> ปัญหาก็คือแมคโครบุ้งกี่เล็กเขาไม่ได้เอามานะฮะ ไม่เป็นไรหรอกครับทุกอย่าง ตามความเหมาะสม แล้วแต่พลิกแพลงหน้างานนะครับ จะตีรถกลับไปเลยเขาก็เสียเที่ยววันนี้เขาก็เหมือนเขาว่าได้ครึ่งวันอย่างเงี้ย เขาขาดรายได้ไหนๆเขามาแล้วเนาะ ว่าคนงานเขามาลูกน้องเขามานี่เขาต้องจ่ายทั้งวันอยู่แล้วครับ พบกันคนละครึ่งทาง นะฮะ โอเค วันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับ